พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามมาตรการรวมไปถึงนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราไปดูกันเลยกับคุณภูมิธรรมนะครับเขาก็มอบนโยบายให้จังหวัดตอนนี้นะครับยึดหลัก 3C ที่มุ่งเน้นประชาชนเป็นหลัก แล้วก็ มีการวางมาตรการเอาไว้อย่างไรนะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับพร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปเลยครับไปติดตามการปฏิบัติราชการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเขตตรวจราชการพร้อมด้วยหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีการให้ข้อมูลโดยติดตามแนวทางการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการขยายโอกาสครับคุณผู้ชมในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่การแก้ไขปัญหาความยากจนการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคสำคัญต่างๆของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้มอบนโยบายให้ยึดหลัก 3C ค่ะได้แก่ C แรกคือ Common นะคะคือยึดประชาชนเป็นกลุ่มเป้าหมายต่อไปนะคะ Connectivity ค่ะมีการบูรณาเครือข่ายให้เกิดพลังและอันสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Can Do สามารถทำได้ค่ะโดยให้คำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะตามภารกิจของหน่วยงานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดดึงจุดแข็งของแต่ละจังหวัดค่ะหรือว่าพื้นที่ดำเนินการจะต้องมีหลักคิดนะคะว่าสามารถดำเนินการได้จะทำให้ประสบความสำเร็จเน้นการขับเคลื่อนนโยบายและโครงการที่สำคัญในพื้นที่ประกอบด้วยการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศที่รัฐบาลได้มีการมุ่งส่งเสริมพัฒนาต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกแล้วก็ภายในประเทศด้วยนะคะการจัดลำดับความสำคัญของโครงการตามความจำเป็นเร่งด่วนการดำเนินการแก้ไขโดยเร็วแล้วก็การขอรับการสนับสนุนงบประมาณให้เป็นไปตามความจำเป็นและความสำคัญของจังหวัดเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ารวมไปถึงสนับสนุนโครงการการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ